อยากมีแฟนต่างชาติต้องระวัง หลอกให้รักแล้วโอนเงินมีจริง เขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนนะนะแต่จริงๆคงเป็นแฟนนั่นแหละ ก็คือโอนเงินจากธนาคารในเนเธอร์แลนด์มาแล้วก็ไปติดที่ธนาคารเวียดนามได้ไง แล้วก็เขาบอกว่าขอให้โอนค่าธรรมเนียมไปให้เขาสักสองหมื่นเพราะว่าเขาต้องจ่ายอะไรไม่รู้ถ้าไม่จ่ายแล้วเขาจะโดนจับไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยกลยุทธ์ของการที่ว่าจะต้องให้โอนอะไรให้เขาสักอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่ถ้าเกิดว่ามันเขาโอนจริงแล้วมันไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเงินก็เด้งกลับไปหาที่ธนาคารของเขาเองหาแฟนเนี่ยก็ควรจะอยู่บนพื้นฐานของความรักแต่ว่าบางคนก็อาจจะไปอยากได้อะไรจากเขาก็เลยบางครั้งเลยเกิดหน้ามืดตามัวก็เลยพอเจอพวกต้มตุ๋นก็เลยเผลอโอนเงินให้อย่างง่ายๆส่วนมากแล้วเขาก็จะมักจะมาจากว่าอย่างเมื่อกี้ก็จะโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เราแต่ติดที่ด่านหรือว่าบางทีหอบเงินมาเลยอยู่ในกระเป๋านี่แหละแล้วก็ตม.ตรวจเจอก็เลยขอให้เราโอนไปให้เขาเพื่อจ่ายค่าธรรมเนียมหรือหลอกว่าจะส่งของแบบมูลค่าสูงให้แต่ติดที่ด่านติดที่ศุลกากร หรือว่า เรียกขอความสงสารว่าเออเขาอยากจะย้ายมาอยู่ไทยจริงๆแต่ว่าตอนนี้ติดที่ตัวเขาหรือที่บ้านป่วยก็เลยอยากให้เราช่วยแล้วก็อีกหน่อยจะแต่งงานกันคือต้องบอกก่อนว่าคือออฟเชื่อว่าส่วนใหญ่โอเคแต่ว่าก็จะมีบ้างทุกวงการจะต้องมีทั้งคนดีและไม่ดีถูกไหมฉะนั้นสิ่งที่จะสังเกตได้ง่ายเลยก็คือพวกนี้มักจะเป็นว่ามาด้วยรูปโปรไฟล์ที่ดูดีอาจจะเอารูปดาราหรือรูปใครมาแล้วก็มักจะไม่ได้คุยวิดีโอคอลกันก่อนพอมีเรื่องเอ่ยปากว่าจะให้โอนเงินไม่ว่าจะเป็นสาเหตุไหนก็แล้วแต่อันนี้คือมันไม่ใช่ครับฉะนั้นสิ่งที่จะป้องกันได้คือคุยกันแบบเห็นหน้าวิดีโอคอลคุยกันเยอะๆศึกษานิสัยคือเขาควรจะเป็นที่พึ่งหมายถึงว่าถ้าเป็นฝ่ายชายนะควรจะเป็นที่พึ่งไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนไม่ใช่ขอให้โอนเงินแล้วเราก็อาจจะเป็นห่วงก็ได้หรืออาจจะหวังอะไรจากเขาเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไอ้ที่จะให้เนี่ยมันเยอะมากแต่มันติดที่ไอ้ด่านตรงนี้นี่แหละต้องไปจ่ายค่าธรรมเนียมคือยังไงถ้ามีเงินจะให้เราเนี่ยนะไอ้เงินจ่ายค่าธรรมเนียมมันต้องมีจะอ้างว่าเออมันเป็นเงินต่างประเทศแต่ว่าเขาต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเป็นเงินไทยไอ้ที่โดนปรับเนี่ยก็ไปแลกได้สนามบินมีเคาน์เตอร์ให้เจ้าหน้าที่เขาคุมตัวไปฉะนั้นมันไม่ใช่ข้ออ้างกับการที่จะต้องมา จ่ายเงินค่าธรรมเนียมครับก็สรุปว่าต้องควรจะคุยกันเห็นหน้า ก่อนที่จะตกลงใจอะไรกันไปแล้วก็ถ้ามีการต้องให้โอนเงินก็คือไม่ใช่